เมื่อก่อนที่ข้าพเจ้าได้ธรรมะใหม่ๆอารมณ์สมาธิยังแรงอยู่ เวลาเราถ่ายทอดธรรมะให้ใครเนี่ยพรรษาสี่เนี่ยจะใช้วิธีการเหมือนกำลังภายใน นะสำรวมจิตใครมาอยู่ใกล้ๆใจจะเต้นเราก็ให้ดูจิตแล้วเราก็ถ่ายทอดพลังจิตด้วยอาศัยบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และตัวเองทำมาเนี่ยให้ นะ หรือไม่งั้นก็มาอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือว่า ก็คือพูดธรรมะให้ฟังคือเราต้องสำรวมจิตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย พอเราแสดงธรรมปุ๊บมันก็เหมือนกับว่ามันมีพลังอำนาจพิเศษสะกดคนไว้ทั้งหมดแล้วก็สามารถ ถ่ายทอดพลังปัญญานี้ให้ได้ บางคนก็พอฟังธรรมเสร็จปุ๊บก็ได้ได้คุณธรรมชั้นต่างๆไปเลยคือฮามากสมัยก่อนแทบไม่หลับไม่นอนกันเลยสามเดือน พอมาช่วงหลังพอพอพอพรรษาห้านี่มาในรูปทรมานร่างกายแล้ว คือไปสัมผัสกับพวกอโศก แล้วก็จะบอกว่าที่ที่รู้ว่า ไอ้ตัวนี้เป็นอัตตาที่ดูจิตตรงในทรวงอกเนี่ยมันปรุงแต่งคล้ายๆในส่วนของร่างกายทำให้ออกอาการเป็นแบบกำลังภายใน พอเราไปสัมพันธ์กับพวกพวกอโศกปุ๊บเนี่ยเขาก็คงจะมีคุณธรรม ที่รับได้กับเราเพราะว่าคงจะมีบุญมีกรรมร่วมกันเนี่ย ที่ที่บางแคเนี่ยสมัยก่อนไปอยู่ในสวนเนี่ยก่อนที่จะ ขอให้จะให้จะไปให้ธรรมะในหลวงนะแต่ว่าไม่ได้ให้แล้วก็คงจะเป็นการปรุงแต่งไปเรื่อยบารมีคงจะไม่ไม่ไม่มีบุญร่วมกัน โดยตรง นะก็เลยไปเจอพวก สมาชิกของพวกอโศกเป็นโยมผู้หญิงอยู่ เขาก็ใส่บาตรแล้วก็ตอนหลังเขาก็ตามมาที่สวนแล้วก็ มาคุยธรรมะกันในระหว่างที่คุยเนี่ย นะปรากฏว่าไอ้หัวสมองของเราเนี่ย มันโล่ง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  ของสายสันติอโศกเนี่ยทำให้หัวสมองโล่งเลยก็คือปัญญาปัญญามาก นะ คราวนี้เขาก็เข้าถึงอารมณ์สมาธิของเรา อารมณ์จิต เราก็เข้าอารมณ์ถึงอารมณ์ปัญญาของเขา พอเราตัดสินใจ พอหลายวันต่อมาเราตัดสินใจนะเราจะเลิกละเลิกอาหารเนื้อสัตว์ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับอะไรมันหลุดจากตัวเราไปแล้วมันมีเหมือนอะไรพลังอะไรขึ้นมาเต็มที่ในร่างกายเราแทบจะไม่หลับไม่นอนเลยครึ่งคืนเนี่ยกว่าจะผ่อนคลายดับออกมาได้เป็นปกติ แต่มันไม่ใช่หายนะแต่ว่ามันมันเป็นปกติควบคุมได้ แต่ตอนที่เข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันควบคุมโอ้โหลำบากเหมือนกับจะวิปลาส ควบคุมได้ คราวนี้พอพรรษาห้ากลับมาที่สำนักสุพรรณอีกก็หนีไปไหนไม่พ้นนะ นะในในรัศมีพรรษาห้ายังอยู่ในนิสัยครูบาอาจารย์พอกลับมาที่สุพรรณปุ๊บเนี่ย ท่านจะให้ดูแลสำนัก จัดกุฏิไว้ให้อะไรเราก็บอกว่าขอไม่ไม่ไม่รับหน้าที่อะไรทั้งนั้นไปอยู่กระท่อมหลังน้อยอยู่ที่เมน ข้างๆเมนเนี่ย แล้วทำตัวเป็นแบบว่าเหมือนพระโพธิสัตว์เลยเป็นฤาษีไปเลยอย่างนั้น โอ้ยมีอะไรแต่มีอะไรอีกมากเล่าไปเถอะมันมันไม่จบง่ายหรอก นะช่วงนั้นก็เป็นแบบเรื่องของถูกตรึงกางเขนเป็นโยเยซูคริสต์ พุทธมะไม่มีใครเข้าใจเลยมีเข้าใจอยู่ องค์เดียว พระพรรษาหนึ่ง นะอีกองค์ก็ทำท่าจะเข้าใจแต่ก็สลายไปไอ้องค์ที่เข้าใจนี่ก็มันเหมือนกับว่าเขามารู้ภายหลังว่าเขาเคยเป็นร่างทรงมันอยู่ คือคนเรามันต้องมีบุญมีกรรมร่วมกันเนี่ยมันถึงจะคุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจจะพูดผิดพูดถูกเล็กๆน้อยๆนี่ก็เข้าใจ เข้าใจกัน ไม่ได้จ้องจับผิดกัน ในเรื่องวาทะคำพูด นะ คือมันรู้จริงอ่ะ ภาษาเนี่ยเขาเอาสื่อแค่ความเข้าใจให้เข้าใจกันแค่นั้นแหละ พูดกันเข้าใจ ไม่ใช่พูดเอาสละสลวยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอย่าง คนไปเมืองนอกมากลับมาพูดภาษาอังกฤษไงคนเมืองไทยบ้านนอกของเรามันจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย คนบ้านนอกด้วยกันพูดภาษาเนอๆอย่างพวกน้ำอ่างเนี่ย เป็นลาวพวนเนี่ย หรือว่าเป็นภาษาลาวจากทางเวียงจันทร์ทางอุดรเนี่ยที่ คือเขา เขาก็สบายของเขา นะ เขาก็ฟังของเขาก็รู้เรื่อง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ภาษาเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันบางทีคำพูดที่ออกเสียงมาแบบเดียวกันเนี่ยก็แต่คนละภาษามันก็ให้ความหมายที่แตกต่างกัน เราสื่อความหมายของภาษาเพื่อความเข้าใจ เพื่อเป็นการชี้นำ ดังนั้นแนวทาง จี พี เอส พระไตรปิฎกอะไรก็มีอยู่แล้วครูบาอาจารย์แนะนำก็มีอยู่แล้วเราเพียงหน้าที่ฟังแล้วก็ทำตามทดลองดูพิสูจน์ดูว่ามีจริงทำทำได้จริงไหม